ประเด็นแรกที่จะคุยในวันนี้รู้สึกน่าจะเชื่อมโยงนะฮะ
อืม
กับที่เรานำเสนอเป็นประจำในทุกสัปดาห์
อืม
อันนี้เชื่อมโยงของเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเกี่ยวกับเรื่องของป่านะฮะก็คือในเรื่องของที่ดิน คือทุนชีวิตนะครับ เพราะว่าที่ดินทำกินเนี่ยจริงๆก็เหมือนหัวใจสำคัญนะ
ใช่
นะครับของ
ปัจจัย สี่ พื้นฐานนะ ด้านที่อยู่อาศัย
ใช่ใช่
ด้านอะไรเนี่ย
ถูกต้องเลยโดยเฉพาะผู้ที่ยากไร้นะครับ
อืม
เพราะว่าถ้าเรามีที่ทำกินเนี่ยมันก็ไม่มีความหวาดระแวงไงว่าจะถูกจับกุมหรือว่าไปถูกดำเนินคดี
อืม
ที่ที่ฉันอยู่นี่เป็นที่ถูกต้องหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อา ใช่
แต่ถ้าเรามีที่ดินที่ถูกต้องนะครับ มันก็จะสามารถทำมาหากินได้อย่างสบายใจ
อืม
แล้วก็ที่ผ่านมาปัญหาส่วนหนึ่งที่พบเนี่ยมันก็คือในเรื่องของการใช้มาตราส่วนที่ไม่เหมือนกันของแต่ละหน่วยราชการ
อืมเหมือนกับว่าถือแผนที่คนละฉบับ
ประมาณนั้น
แล้วจะอ้างอิงจากตรงไหนดีตรงนี้ทางรัฐบาลได้ทำอะไร
ใช่ ใช่
ดำเนินการอะไรไปบ้างพี่แบงค์
ใช่สมมติที่ดินถือ
อืม
แบบหนึ่ง
อืม
ป่าไม้ถืออีกแบบหนึ่ง
อืม
ทีนี้การแก้ปัญหาเลยมาใช้ตัวนี้ครับ One Map ครับเพื่อที่จะลดปัญหาในเรื่องของความซับซ้อน
อา ครับ
นะครับ อันเนี้ย One Map เนี่ยมันเกิดจากการปรับปรุงแนวเขตที่กฎหมายเนี่ยประกาศใหม่แล้วก็ถือเป็นข้อมูลล่าสุดที่สุดนะครับ แล้วตรงนี้ครับจะสามารถช่วยแก้ปัญหาการบังคับใช้กฎหมายของหน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้องกับแนวเขตที่ดิน ซึ่งการปรับปรุงแนวเขตที่ดิน One Map เนี่ยจะมีการแบ่งการดำเนินการเป็นกลุ่มจังหวัดนะ
ครับ
นะครับ กลุ่มหนึ่งนะครับก็ประมาณ สิบเอ็ด จังหวัด มันก็จะได้ประมาณ เจ็ด กลุ่มนะครับ แบ่งให้ชัดเจนเลย แล้วก็จะเป็นการจัดสรรที่ดินทำกินให้ชุมชน ซึ่งตรงนี้จะผ่านการพิจารณาของทางคณะกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาติด้วยนะครับ เพราะว่าเป้าหมายจริงๆของรัฐบาลเนี่ยมันย้อนไปที่ผมพูดเมื่อสักครู่ก็คือเรื่องของผู้ยากไร้ไม่มีที่ดินทำกิน
ครับ
เขาก็จะจัดสรรที่ดินทำกินเพื่อลดความเหลื่อมล้ำเนี่ยตรงนี้เป็นประเด็นสำคัญ
อืม อืม
นะครับ แล้วก็จะมุ่งให้เกิดความมั่นคงในการใช้ชีวิตนะครับ ไม่ให้กรรมสิทธิ์นั้นมีการเปลี่ยนมือ เพราะบางอย่างเนี่ยเปลี่ยนมือได้เอาไปขายได้อะไรอย่างเงี้ยขายสิทธิ์กันอะไรเงี้ยแต่เป้าหมายเขาไม่อยากให้ให้เป็นอย่างนั้นเขาอยากให้เกิดความยั่งยืนในการทำมาหากินในที่ดินผืนนั้นที่รัฐจัดสรรให้
อืม ใช่ อืม คือจัดสรรให้ชัดเจนและถูกต้องตามกฎหมายไปเลย
ครับ ถูกต้อง
อืม
แล้วที่ดินตรงนี้ครับเขาแบ่งออกเป็นสองกลุ่มด้วยกันนะครับ กลุ่มที่หนึ่งครับจะเป็นการจัดระเบียบ ซึ่งจะเป็นที่ดินของรัฐที่ราษฎรไปครอบครองอยู่
ครับ
อันนี้ก็คือเป็นที่ดินของภาครัฐนี่แหละแต่ประชาชนเนี่ยไปทำมาหากินไปอาศัยไปปลูกอะไรอยู่ตรงนั้นเขาก็จะมีการจัดระเบียบให้เรียบร้อยมากขึ้น
อืม อืม ครับ
part ที่สองครับจัดระบบ ระบบตรงนี้ก็คือจัดพื้นที่ว่างเปล่าครับ ซึ่งไม่มีผู้ครอบครอง แต่มีศักยภาพของที่ดินก็คือสามารถเอาไปทำประโยชน์ได้
อืม
มันก็จะแยกออกเป็นอีกเจ็ดประเภท อาทิป่าสงวนแห่งชาติ
อืม
ป่าชายเลน
ครับ
ป่าไม้ถาวร พื้นที่ปฏิรูปที่ดิน
อืม
ที่ดินราชพัสดุ
อืม
ที่ดินสาธารณประโยชน์ หรือว่านิคมสร้างตนเองคือเจ็ดประเภทพวกนี้ครับ
ครับ
เขาก็จะไปจัดในระบบให้มันเป็นระบบมากขึ้น
อืม
นะครับ ซึ่งปัจจุบันนะครับ ประชาชนเนี่ยเข้าไปทำประโยชน์ในที่ดินของอ่าส่วนพวกนี้นะครับ อยู่ประมาณ เจ็ดหมื่น กว่ารายครับ
อืม
ก็ เก้าหมื่น กว่าแปลงครับ ในพื้นที่ เจ็ดสิบหก จังหวัดทั่วประเทศ แล้วก็นอกจากนี้ครับ
อืม
นอกจากมีการจัดสรรที่ดินแล้วเนี่ยเขายังไปเพิ่มเติมองค์ความรู้ในเรื่องของการพัฒนาอาชีพให้กับประชาชนไปด้วยนะครับ แล้วก็ในเรื่องตรงนี้มันก็จะทำให้เกิดการส่งเสริมให้มีการรวมกลุ่ม
อืม
การเข้าถึงแหล่งเงินทุนในการที่จะเอาไปสร้างสรรค์หรือว่าไปต่อยอดในการทำให้ชีวิตเขาเนี่ยมั่นคงมากขึ้นยิ่งด้วย
แสดงว่าไม่ได้แค่จะจัดสรรที่ดินอย่างเดียว แต่ให้ความรู้ให้ทักษะในการประกอบอาชีพต่อไปด้วยอืม
ครับ ถูกต้อง ใช่คือเขามองในระยะยาวไง คือรัฐบาลมองว่าเอ้ยไหนๆจะเสริมหนุนละ
อ๋อ
เอาระยะยาวไปเลย
อา อา อันนี้ดีนะ
นะครับใช่
อืม
แล้วที่มันเชื่อมโยงก็คือ มันไปเชื่อมโยงของการทำป่าชุมชนด้วย
ครับ
เพราะว่าป่าชุมชนเนี่ยนะครับ อย่างที่บอกคือเมื่อก่อนเนี่ยเอ่อพอใครเข้าไปเก็บของในพื้นที่ป่าบางทีมันก็มีเก็บเห็ดเก็บอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
อา โดนเรื่องปัญหารุกล้ำอืม
อ่า อะไรลุกล้ำนะครับมันก็เลยมีพรบที่เราคุยไปแล้วเมื่อเมื่อเมื่ออาทิตย์ก่อนๆนะครับ
ครับ อืม
เขาก็เชื่อมโยงมาตรงนี้แหละ ก็คือโดยใช้แนวคิดก็คือป่าอยู่ได้คนอยู่ดีนะครับ
อืม
แล้วก็ทำให้มีป่าไม้เป็นของชุมชนเองนะครับ การปลูกไม้หวงห้าม หนึ่งร้อยห้าสิบแปด ชนิดอย่างที่
ครับ
เราเคยพูดไปนะครับ แล้วก็เอาไอ้ต้นไม้เหล่านั้นแหละ สามารถเอามาเป็นตัวค้ำประกันไปเอาเงินมาจากธกส
อ๋อ ครับ
เอามาลงทุนในการทำที่ดินพัฒนาที่ดินอะไรพวกนี้
อืม
ได้ต่อเนื่องไปอีก
อันนี้ดีนะ แล้วพวกต้นกล้าอะไรเนี่ย
อือฮึ
ก็ไม่ใช่ว่าจะต้องไปซื้อนะ
ถูก
มีแจกฟรีหมดเลย
ใช่แล้วแล้วเมื่อก่อนนะ
ครับ
สมมติน้องเก่งมีที่ดินอย่างเงี้ย แล้วก็ปลูกไม้ขึ้นอยู่ในของตัวเองแล้วเนี่ย
อืม
จะไปตัดทีอะไม้หวงห้ามหนึ่งร้อยห้าสิบแปดชนิดเนี่ย
ต้อง
ไม่ได้นะต้องไปขออนุญาตก่อน
ต้องขออนุญาตก่อน หลายขั้นตอนเลย
ใช่ แต่แต่เดี๋ยวนี้ฮะ
อืม
คือเราประสงค์ที่จะปลูกเราปลูกเสร็จแล้วบอกเขาแค่นั้นเองว่าเอ้ย
ครับ
ผมมีเท่านี้นะ อยู่ในที่ดินผม
อืม อืม
มีประเภทไหนบ้างประเภทไหนบ้าง
อืม
นี่แหละครับ พอโตขึ้นก็สิทธิ์ของเราละ
กลายเป็นหลักทรัพย์ค้ำประกันได้ด้วยอืมอันนี้ดี
ใช่ถูกต้องครับ
ดีตรง
ซึ่งณปัจจุบันนี้นะครับ ประเทศไทยเนี่ยจากการส่งเสริมในเรื่องของป่าชุมชนเนี่ยก็มีป่าชุมชนเกิดขึ้นในประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยยี่สิบเจ็ด แห่งครับ แล้วก็มีพื้นที่ชุมชนที่มีส่วนร่วมเนี่ยอยู่ประมาณอีก หนึ่งหมื่นสามพัน หมู่บ้านนะ เนื้อที่ประมาณ หกจุดสองเก้า ล้านไร่
อื้อฮือ
นี่คือพื้นที่ป่าที่เพิ่มขึ้นมา
ครับ
ในประเทศไทย
อืม
แล้วเขาก็จะตั้งใจเนี่ยให้เพิ่มมากขึ้นให้ได้สักประมาณ สิบ ล้านไร่นะ
โอ้โฮ อันนี้คือพื้นที่สีเขียวเลยใช่ไหม?
ที่ที่เขาจะสร้างเพิ่ม ถึงตอนนี้มี
อืม
หกจุดสองเก้า แล้ว
ครับ
เหลืออีกหน่อยจะได้ตามเป้า
อืม
แต่ถ้าเกินเป้าก็น่าจะดีนะ เพราะว่ามันสามารถที่จะทำให้ อ่าลดปัญหาในเรื่องของเขาเรียกอะไรอะการบุกรุกที่ดินของพี่น้องเกษตรกรด้วย หรือว่าประชาชนทั่วไปด้วย
อ้อ
เพราะมีมีป่าชุมชน
ครับ
ประชาชนสามารถเข้าไปทำประโยชน์ในป่าชุมชนได้
อืม
แล้วเขายังสามารถช่วยกันคือกฎหมายไอ้พรบที่ออกไปก่อนหน้านี้นะฮะคือมันช่วยให้เขาสามารถที่จะบริหารจัดการป่าชุมชนของเขาเองกันได้
อืม
โดยใช้กฎของชุมชนอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม คือรู้สึกทุกคนก็จะได้มีส่วนร่วมกับป่านี้
เออความความเป็นเจ้าของใช่ใช่ใช่ประเด็นสำคัญเลยเนี่ยครับเป็นข้อดีครับผม
อา ครับ อา ดี ๆ ครับ
ที่ดิน คือทุนชีวิตครับ